มาถนนบรรทัดทองนะ กี่ครั้งก็ไม่เคยผิดหวัง
ดูคนเต็มร้านทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นคิวที่เท่าไหร่ผมก็จะรอ
โอ้ขอบคุณ นี่ครับได้คิวแล้ว วันนี้พามากินข้าวหน้าเนื้อย่างถ่านญี่ปุ่นร้านนี้ดังมากแล้วก็อร่อยมากด้วยได้คิวแล้ว รีบตามมากันเร็ว
เข้าไปในร้าน kemuri กันเถอะครับคนแน่นร้านจริงๆใครได้นั่งตรงเคาน์เตอร์บาร์ชั้นล่างเนี่ยได้เห็นเชฟทำเนื้อย่างเนื้อหอมๆด้วยถ่านธรรมชาติแล้วครับโอ้โห
ครับ ใคร ก็จะได้ โอ้
ได้เห็นการหั่นเนื้อระดับสีความสุกของเนื้อ
ระ
คือใช่มาจากต้นตำรับญี่ปุ่นแท้เลยแหละครับเราได้จองอยู่ชั้นสองนู่นหน้าต่างเห็นวิวถนนบรรทัดทองด้วยมาเสิร์ฟพร้อมแล้วลุยกันเลยครับเซตนี้มองไปทุกโต๊ะแล้วต้องมีข้าวหน้าเนื้อคามิมุระกิวเนื้อย่างมานุ่มข้าวเหนียวนึบ
โต๊ะ ติดแน่น เมนู เซ็ต เนื้อ ต้องบอกว่าร้านใส่ใจทุกขั้นตอนจริงๆคือจะมีเซตเครื่องเคียงมาให้ทานคู่กับเนื้อเพื่อลดความเลี่ยน
ครับ เนื้อด้วย ตามด้วยไข่ออนเซ็นเหยาะซอสคือที่สุด
ถ้าจะให้ไต่ระดับความเข้มข้นของ
ของเนื้อ
ต้องต่อด้วยเซตข้าวหน้าเนื้อวากิวพิคันย่าย่าง
จะได้ความเข้มข้นขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับ
ลองปิดท้ายด้วยราดน้ำซุปหอมๆจากกาลงไป
คือแบบคลีนใสล้างคอได้เป็นอย่างดีแล้วครับ
สั่งลิ้นวัวตุ๋นมาลองสักหน่อย
โอ้โห นุ่มหนึบเลย
ยิ่งได้ดิบกับไข่แดงจะทำให้ละมุนไปอีก
ปิดท้ายด้วยเซตซุกี้ยากี้ที่ต้องลอง
โอ้โหเนื้อวากิวแผ่นใหญ่ลายสวยมาก
สูตรอร่อยเลยคือลวกเนื้อแค่พอสุก จุ่มไข่ออร์แกนิก คือแบบนุ่มละมุนไปหมดเลยล่ะครับ เซตนี้เนี่ยโอ้ยอย่างฟิน
อืม ดูจบ
แล้วมาลองกันให้ได้นะครับ